ลงปลาหางนกยูงนะครับผมนะได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ น้ำก็เริ่มเขียวแล้วนะครับผมนะ ครับในเบนก็จะใช้สายยางครับนะ ดูดน้ำออกมาครับ ครับแต่เบนก็ดูดหมดแล้วครับนะ โอ้ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ครับ หลังจากที่ตะเบน ได้ทำการ ลงปลาหางนกยูงนะครับผมนะได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ บ่อนี้ก็ได้ลูกปลามาแล้วนะครับผมนะได้ลูกปลามาแล้ว นะครับ ได้ลูกปลามาหลายตัวแล้วครับผม น้ำก็เริ่มเขียวแล้วนะครับผมนะ มองเห็นไหมครับ ลูกปลาน้อยๆครับ พ่อแม่ปลาอยู่ทางโน้นครับ เดี๋ยววันนี้ตะเบนจะเปลี่ยนน้ำนะครับผมนะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ก็ดูดน้ำออกครับผมนะแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ครับผม นะพ่อแม่พ่อแม่ปลาครับผม ลูกปลาเยอะอยู่นะครับผมนะ เป็น ยี่สิบสามสิบตัวเลยครับ แต่น้ำเริ่มเขียวแล้วครับผมนะเดี๋ยววันนี้ตะเบนจะเปลี่ยน น้ำปลาหางนกยูงครับผมนะ ครับ เห็นไหมเนาะคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวจะเบนจะดูดน้ำออกนะครับผมนะ สัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรอครับนะเกือบหมดละ จะได้เติมน้ำใหม่เข้าไปครับผม ครับลูกปลา ครับลูกปลาน้อยๆ ครับในเบนก็จะใช้สายยางครับนะ ดูดน้ำออกมาครับแล้วก็เอา กระชอนครับกองเผื่อมีลูกปลาหลุดมาครับผมนะ กองไว้ นะดูเลยครับ ครับน้ำก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับผมนะ ครับนี่เบนเอา เผื่อลูกปลามันหลุดมานะครับผมนะ น้ำเขียวไว้ครับเขียวไว้นะครับตรงนี้มันแดดมันลงเต็มๆเลยครับผมนะแดดมันลงเต็มที่เลย น้ำจะเขียวไวครับ จริงเอาตะข่ายเขียวไปมัดตรง หัวสายยางก็ได้นะครับผมนะไม่ให้ลูกปลามันถูกดูดเข้ามาครับ เอาตะข่ายเขียวมัดไว้ครับนะแล้วก็ดูดน้ำออก ลูกปลาก็ไม่มาแล้วครับนะ แต่เบนไม่ทำครับนะทำแบบนี้เลย ดูดตรงนี้เลย ก็ไม่มีลูกปลาหลุดมานะครับ ยังไม่โดน ดูดมา อ่ะเดี๋ยวมารอดูตอนดูดน้ำเสร็จแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวตัดไปเลยครับ ครับแต่เบนก็ดูดหมดแล้วครับนะ ก็มีติดกระชอนมา สามสี่ ตัวนะครับผมนะ นะครับ <laughs> ติดมาเยอะเลยครับผมนะ นะครับ อ่ะมีแม่ติดมาด้วย <laughs> โอ้ ท้องอยู่ได้มั้งเนี่ย นี่ครับ ติดมาครับ โอ้ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง <laughs> ติดดูดออกมาสิบสองตัวครับผมนะ มาดูอยู่ในนี้ครับ นี่ครับนะ ฝูงหนึ่ง อันนู้นแล้วครับ หลายตัวอยู่ครับนะคอกนี้ ชุดนี้ นะครับ ไปทางนู้นละ นี่พ่อแม่ครับ อ่ะเดี๋ยวจะเบนจะได้เติมน้ำกับผมนะ นะครับเขาว่ายมาละว่ายมาละนะครับลูกๆลูกๆมาละ อ่ะเดี๋ยวเบนเติมน้ำก่อนครับ ครับเดี๋ยวเบนก็ได้เติมน้ำแล้วนะครับผมนะ ครับ เติมเท่าเดิมครับผมนะ เติมเท่าเดิม ก็ตรงนี้มันแดดแรงนะครับผมนะเดี๋ยวก็เขียวอีกครับ ก็อาทิตย์หนึ่งก็มาเปลี่ยนครั้งหนึ่งครับผมนะอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่ง ครับ พ่อปลาแม่ปลาเล่นน้ำครับ ครับ เล่นน้ำมันใหญ่เลย <laughs> เออ อ่ะ ท้ายนี้ครับนะเป็นกำลังใจให้ตาเบนด้วยนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับ